ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูสุวรรณาก็จะมาพูดถึงเรื่องการอ่านออกเสียงนะคะเป็นหน่วยแรกเลยสำหรับภาษาไทย การอ่านออกเสียงคืออะไรนะคะเราต้องเรียนรู้จุดประสงค์ก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้มีข้อหนึ่งนะคะ อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้องได้นะคะมีมารยาทในการอ่านนะเราอ่านได้ต้องมีมารยาทด้วยนะคะ ต่อไปความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการอ่านมาดูนะคะความหมายของความสำคัญของการอ่านมีอะไรบ้าง การอ่านคือคือกระบวนการรับรู้และความเข้าใจสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากนั้นจึงแปลสัญลักษณ์นะคะแปลสัญลักษณ์อักษรเหล่านั้นเป็นความรู้โดยอาศัยทักษะการอ่านกระบวนการคิดประสบการณ์นะนี่คือความหมายของการอ่านทีนี้ระดับของการอ่านมีอะไรบ้างนักเรียนดูนะคะอ่านได้เออเป็นยังไงอ่านได้แปลความหมายรับรู้สารผ่านตัวอักษรนะคะอ่านได้เป็นการใช้ความสามารถในการผสมผสานนักเรียนผสมผสานของตัวอักษรออกเสียงเป็นคำหรือประโยคนะทำให้เข้าใจแล้วก็แปลความหมายได้สื่อความโดยการอ่านหรือฟังผู้อื่นอ่านแล้วก็รู้เรื่อง นะเรียกว่าอ่านได้นะอย่างนี้เรียกว่าอ่านได้ซึ่งมุ่งให้อ่านแล้วก็รู้เรื่องรู้เรื่องที่อ่านนะคะทีนี้อ่านเป็นล่ะอ่านเป็นเป็นยังไงนะคะจับใจความสำคัญ จับใจความสำคัญนะ แนวคิดของผู้เขียนนะหรือของเรื่อง รวมถึงความหมายความหมายแฝง นะคะมีความหมายแฝงเหมือนกับเราอะไรอะถอดความอะความหมายแฝงเพราะฉะนั้นผู้อ่านเป็นเนี่ยจะรู้ลึกซึ้งตรงนี้ นะคะสามารถถอดรหัสได้สามารถตีความได้นะตีความออกมาได้ว่าเออเนี่ยผู้เขียนมีจุดประสงค์อะไรและมีความหมายแฝงอะไรไว้บ้าง นะและสามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นฟังได้ย่อออกมาเป็น ใจความที่สำคัญสำคัญแล้วก็ให้ข้อคิดให้คติสอนใจได้เพราะฉะนั้นอ่านเป็นกับอ่านได้มีข้อแตกต่างกันตรงนี้นะคะเราก็มาผสมผสานกันได้อ่านทั้งได้อ่านทั้งเป็นนะคะนี่คือระดับของการอ่าน ตอนนี้จุดประสงค์ของการอ่านมีอะไรบ้างนักเรียน อ่านเพื่อการเขียนอ่านนี่สำคัญนะคะอ่านเพื่อการเขียนคือการอ่านเพื่อนำความรู้มาใช้ในการเขียน ทีนี้เราจะเขียนได้เราต้องมีอะไรอ่ะมีความรู้มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแหล่งที่นักเรียนหาความรู้เนี่ยไม่ใช่ที่เดียว ต้องมีปริมาณที่เยอะมาก นะแล้วก็หลากหลาย นักเรียนต้องหาความรู้มาให้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดนักเรียนถึงจะมาเขียนเป็นเรื่องเขียนเป็นนวนิยายเขียนเป็นสารคดีนะหรือจะเขียนเป็นการ์ตูนหรืออะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะคะเพราะนั้นต้องหาความรู้มาให้ ให้ให้ให้รู้จริงนะคะรู้จริงแล้วก็แม่นยำ ต่อไปอ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อหาคำตอบ อ่ะอันนี้สำคัญเมื่อเรามีคำถามในใจนะเราต้องการหาคำตอบเราก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าอีกนะคะอ่านเพื่อต้องการหาคำตอบสำหรับประเด็นคำถามนะจากแหล่งค้นคว้าและเอกสารต่างๆนะอันนี้ก็เหมือนกันนักเรียนก็ต้องค้นคว้าให้ละเอียดเราอยากรู้เรื่องอะไร นะคะเรามีปัญหาเรื่องอะไร เราอยากรู้ว่าเออการทำเกษตรอินทรีย์เป็นยังไง เป็นปัญหาคาใจมานักเรียนก็ต้องไปค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ว่าเออก็ต้องทำอย่างนี้นะนะมีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพที่ไม่มีสารเคมีแล้วก็มาใช้ปลูกพืชนะคะแล้วก็ที่ฉีดยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช่จากสารเคมีอะไรเงี้ยนะนักเรียนต้องไปศึกษาจากผู้รู้หรือหนังสือต่างๆนะที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์แล้วก็พอนักเรียนหามาได้แสดงว่านักเรียนได้คำตอบแล้วสามารถนำมาปฏิบัติหรือนำมาเผยแพร่หรือนำมาความรู้มาให้เผยแพร่แก่ผู้อื่น ต่อไปอ่านเพื่ออะไร เพื่อปฏิบัติตามนะคือการอ่านเพื่อนำทำตามคำแนะนำ นะในข้อความหรือหนังสือนั้น นะอ่านเพื่อปฏิบัติตาม ทีนี้ก็ต้องเป็นพวกอะไรอะ คำสั่ง นะคะเป็นคำสั่งเป็นข้อควรที่ปฏิบัตินะอาจจะเป็นแถลงการหรือเป็นนโยบายหรือเป็นระเบียบวินัยนะคะพวกนี้เราอ่านแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะเป็นการทำตามคำแนะนำหรือคำที่เราอยากจะรู้ว่าเออไอ้โรคโควิด นะโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะแล้วเราจะต้องทำตัวอย่างไรเมื่ออยู่ในสังคมนี้แล้วเราก็ไปฟังข่าวเออเขาต้องให้ปฏิบัติตัวอย่างนี้ใส่แมสใส่อะไรนะคะป้องกันอยู่กันห่างแค่ไหนแค่ไหนนะล้างมืออยู่บ่อยๆประจำประจำอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เราก็นำมาปฏิบัติ นะคะอ่านต่อไป นะคะ อ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อหาความรู้หรือสะสมความรู้ การอ่านประเภทนี้อ่านเพื่ออะไรพอกพูนประสบการณ์ความรู้ให้กับตัวเรา นะคะยิ่งอ่านมากนักเรียนก็เป็นผู้รู้ นะมีประสบการณ์มากอ่านแล้วนำไปปฏิบัติอ่านแล้วไปใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนก็มีทักษะ ประสบการณ์นะคะอยู่ถ้าถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บนักเรียนก็นำความรู้ตรงนี้มาใช้ นะแก้ปัญหาในชีวิตของนักเรียนหรือไปแนะนำผู้อื่นหรือไปสอนให้ผู้อื่น ตามความรู้ที่เราได้หามานะคะ ต่อไปอ่านเพื่ออะไร นะคะอ่านเพื่อบันเทิงอ่ะอันนี้นะเป็นพวกบันเทิงอ่านตามความพอใจของผู้อ่าน นะตามความพอใจของเราเพื่อผ่อนคลายความเครียดเพื่อคลายความทุกข์นะความทุกข์ใจที่เรามีอยู่ นะพวกนี้เป็นหนังสือพวกอะไร เป็นพวกนวนิยายนะคะหรือเป็นอะไรการ์ตูน นะการ์ตูนไขหัวเราะใช่ไหมที่อ่านแล้วตลกนะคะหรือดูเป็นเพลงนะคะพวกเนี้ยเพลงบรรเลงหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่านเพื่อความบันเทิงหรือการดูการละเล่นการละการร้องการรำอะไรพวกนี้นะหรือดูการละครโขน หนังภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความบันเทิงนะบันเทิงใจ ต่อไป อ่านเพื่อรู้ข่าว นะอ่านเพื่อรู้ข่าวสาร นะข่าวสารเราต้องอ่านนะเพราะว่าถ้าไม่อ่านเนี่ยเราจะไม่รู้ตามเขาไม่ทันนะข่าวสารภายในประเทศต่างประเทศนะอ่านเพื่อศึกษาหาความรู้แล้วก็ทั้งทั่วโลกเลยว่าเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเราจะได้คุยกับเขาได้แล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุร้ายยังไงเราก็รู้จักป้องกันตัวได้นะคะ ต่อไปอ่านเพื่อ แก้ปัญหานะคะคือการอ่านเพื่อหาคำตอบหรือแนวทางในการแก้ปัญหาให้แก่ชีวิตของเรานะคะเรามีปัญหาอะไรโอ้ยเป็นอะไรนะนะนี่เราจะทำยังไงดีนะเก้าอี้เราโต๊ะเราเป็นสนิมเราจะใช้อะไรป้องกันสนิมตรงนี้ได้เราก็อ่านนะคะอ่านดูว่าเออเนี่ยอ่านในหนังสือดูว่าถ้าไอ้เรื่องของเนี่ยเรื่องของสนิมเนี่ยมันเกิดจากอะไรและมีวิธีการป้องกันอย่างไรพอเราอ่านแล้วเราก็สามารถมาแก้ปัญหาของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการอ่านแต่ละชนิดเนี่ยเราอ่านแล้วเราก็สามารถจะใช้ในชีวิตประจำวันประจำวันของเราได้นะคะ ประเภทของการอ่าน เออแล้วมีการอ่านออกเสียงนักเรียนนะคะการออกเสียงคืออะไรคือการอ่านหนังสือโดยที่ผู้อ่านเปล่งเสียงออกมาดังๆขณะที่อ่านโดยมีจุดมุ่งหมายต่างกันเช่น เพื่อสร้างความบันเทิงนะคะเอาเสียงมาเพื่อสร้างความบันเทิงก็ร้องเพลงนะคะร้องร้องเพลงนะคะหรืออ่านเป็นทำนองเสนาะออกบทกลอนนะหรือร้องทำร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อเพื่อความบันเทิง สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ฟังและก็ตัวเราด้วยนะคะต่อไปเพื่อถ่ายทอดข่าวสาร นะอันนี้อ่านข่าวนะนักเรียนมักจะอ่านฟังดูข่าวนะตอนเช้าๆไทยทีวีสีช่องสามช่องเจ็ดอะไรเงี้ยนะก็ก็จะมีการอ่านข่าวทุกวันข่าวภาคเช้าภาคบ่ายภาคเย็นภาคค่ำอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะเราก็ดูการถ่ายทอดการอ่านข่าวข่าวสื่อสารนะว่าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะแล้วเราก็ได้รับรู้สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้แล้วก็ระมัดระวังป้องกันตัวถ้าเกิดมันเกิดภัยอะไรขึ้นมา เพื่อประกาศนะอันนี้ประกาศแจ้งให้ทราบ ประกาศให้ทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะของคณะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีประกาศให้ประชาชนปฏิบัติตามนะเคอร์ฟิวนะตั้งเวลานั้นเท่านั้นเท่านี้นะงดการออกจากบ้านเวลาเท่านั้นเนี่ยเป็นประกาศ ที่ควรจะต้องปฏิบัตินะคะไม่ว่าจะเป็นประกาศอะไรเราต้องคอยติดตามดูนะประกาศขณะนี้นะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างนะเรื่องจากนั้นนั้นนี่อะไรเงี้ยเออเราจะได้เตรียมเตรียมตัวกันว่าจะต้องเก็บน้ำอย่างไรจะต้อง ใช้ไฟอะไรมาแทนไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อไว้ป้องกันตัวเอง เพื่ออะไรเพื่อรายงานหรือเพื่อแถลงนโยบายอันเนี้ยนะคะอ่าน เพื่อแถลงนโยบายนโยบายนี่เป็นสิ่งที่ ต้องปฏิบัตินะคะต้องปฏิบัติ นโยบายของอ่ะคณะรัฐบาลเนี่ยทำงานเนี่ยนะก็จะต้องมีนโยบายนะคะนโยบายออกมีนโยบายก็คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตาม นะคะรายงานให้ทราบว่ามีนโยบายอย่างไรนะในการบริหารประเทศนะหรือพวกเราเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยนะ ถ้าตั้งคณะกลุ่มขึ้นมากลุ่มเรามีนโยบายอะไรบ้างเราก็ต้องดำเนินตามนโยบายเพื่อให้เป็นไปตามโครงสร้างที่เราได้วางแผนเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยของเรื่องของการอ่านนะคะต่อไป ครูมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้เป็นภาพการอ่านข่าวนะตอนเช้าข่าวเที่ยงวันนะข่าวเนี่ยเขาจะอ่านเช้าอ่านกลางวันอันนี้เป็นข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะอ่านข่าวให้เราฟัง นะเหมือนการสนทนากันและก็ให้ความรู้เราด้วยเราก็ฟังเออนะเขาจะให้ปฏิบัติอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นแถลงการใช่ไหมนะเป็นแถลงการ ของนายแพทย์อะไรทวีสิน นะ วิษณุโยธินเนี่ยเออแถลงข่าวเรื่องโควิด สิบเก้า ว่าวันนี้เกิดโรคกี่คนนะคะมีคนที่เป็นโรคโควิดเนี่ยกี่คนตายกี่คนทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศเราก็รู้ความเคลื่อนไหวเออนะเนี่ยบ้านเรามีไหมตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะหายไปหมดแล้วนะคะโรคเนี่ยเราก็คอยฟังจากท่านคอยแถลงการวันนี้ทุกวันจะพูดทุกวันเลยช่วงที่เราหยุดอยู่บ้านใช่ไหมคะตอนนี้ก็ห่างออกไปนะคะเพราะว่าไม่มีผู้ป่วยมาหลายวันแล้วนะเนี่ยเป็นแถลงการ นะคะอ่านข่าวเนี่ยเป็นการสื่อสารอ่านข่าวให้เราฟังทุกวันทุกวันนะคะ ต่อไปนักเรียนครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอนะคะเป็นการเป็นเรื่องของการอ่านนะคะนักเรียนลองดูเป็นแนวทางนะเผื่อจะเป็นแนวทางที่ดีได้
ต่อไปเป็นตัวอย่างการอ่านบททดสอบจากการแข่งขันอ่านฟังเสียงที่ถูกต้อง
แนวปะการังเป็นระบบนิเวศหนึ่งที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก เพราะเป็นทั้งที่อยู่อาศัย แหล่งอาหาร แหล่งเพาะขยายพันธุ์ และวางไข่ของสัตว์ทะเลนานาชนิด ถึงกับมีคำกล่าวว่า หากทะเลใดไม่มีแนวปะการัง ทะเลนั้นแทบจะไม่มีสัตว์ทะเลอาศัยอยู่เลย นอกจากนี้ แนวปะการังยังเป็นปราการสำคัญที่ช่วยป้องกันการกัดเซาะและพังทลายของชายฝั่งได้เป็นอย่างดี อีกทั้งแบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง ยังสามารถช่วยย่อยสลายของเสียจากอาคารบ้านเรือน จากกิจกรรมทางการเกษตรที่ถูกปล่อยทิ้งลงทะเลในจำนวนไม่มากจนเกินไปนักได้อีกด้วย ปะการังจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีในน้ำทะเลค่อนข้างใส แสงจากดวงอาทิตย์ส่องผ่านได้อย่างทั่วถึง ไม่มีการตกทับถมของตะกอนมากเกินไป มีอุณหภูมิเหมาะสม คือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส มีปริมาณออกซิเจนและสารอาหารที่พอเพียง ปราศจากมลภาวะ สำหรับในน่านน้ำไทย พบว่ามีปะการังไม่ต่ำกว่า สองร้อย ชนิด กระจายอยู่ทั่วไป ทั้งในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่แนวปะการังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอ่าวไทย ต้องเสื่อมโทรมลง เนื่องจากปัญหามลภาวะ
ในสมัยอยุธยา พระมหากษัตริย์คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในอาณาจักร ทรงเป็นทั้งผู้นำฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติ ตุลาการ และทางจิตวิญญาณของบ้านเมือง นักประวัติศาสตร์วิเคราะห์ว่า บทบาทของพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมืองนั้น เป็นไปตามแนวคิดทางการเมืองที่แฝงอยู่สามประการ คือ จักรพรรดิราช คือพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือกษัตริย์ทั้งปวง ธรรมราชา คือกษัตริย์ที่มีบุญ ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจด้วยธรรมะ ทรงอุปถัมภ์พระศาสนา และเทวราช คือเทพเจ้าที่อวตารลงมาปกครองโลกมนุษย์ แนวคิดทั้งสามนี้ถูกนำมาใช้ผสมผสานเข้าด้วยกัน หรือบางยุคสมัย แนวคิดใดแนวคิดหนึ่ง อาจถูกดึงให้โดดเด่นเป็นพิเศษ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อยกย่องกษัตริย์ให้อยู่เหนือสามัญชน ซึ่งมักแสดงออกมาในรูปของพระราชกรณียกิจ ขนบธรรมเนียมประเพณีในราชสำนัก และงานศิลปกรรมต่างๆ หรือที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระนามของพระมหากษัตริย์ เช่น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหมายถึง พระจักรพรรดิราช สมเด็จหน่อพุทธางกูลหมายถึง เชื้อสายแห่งพระพุทธเจ้า และสมเด็จพระรามาธิบดีหมายถึง พระรามหรือพระนารายณ์
นะคะนักเรียนก็ได้ดูวิดีโอเนาะนะดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะนักเรียนก็ได้ข้อคิดเนาะในเรื่องของการอ่านออกเสียงควบกล้ำตัวรอตัวรอนะชัดเจนนักเรียนเอาเป็นแนวทางในการไปอ่านนะคะต่อไปครูมีการบ้านให้นักเรียนนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าเก้ากับหน้าสิบนักเรียนลองไปดูนะคะไปทำดูนะคะเกี่ยวกับการอ่านแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ